นพี่ไลอ่ะเป็นเบาหวานทุกคน300กว่าเบาหวาน300กว่าพี่ไลเขาเรียกหนักหวานนะพี่ไลเขาไม่เรียกเบาหวานนะคะ300กว่าเขาเรียกหนักหวานนะคะ เขาเป็นโรคหนักหวาน300กว่า แล้วเขาก็ไม่ได้เชื่อพี่ไลเขาก็ไปหาหมอแล้วเขาก็ไม่เคยดีขึ้นทุกคนเขาก็จะเป็นแล้วไปหาหมอก็ได้ยาลดเบาหวานมาก็300กว่า300กว่า300กว่าไม่เคยลด จนมีอาการนะคะพี่ไลบอกว่าในที่สุดค่ะ จนในที่สุด คือเบาหวานเนี่ยเขามีอาการนะทุกคน เบาหวานความดันไขมันพวกนี้มันมีอาการออกนะอย่างเช่นคนเป็นไขมันเยอะๆเหมือนบอสเคยเป็นไขมัน300อ่ะเดินนี่น่าจะขมำแล้วตอนที่หน้าคว่ำหน้าคว่ำไม่ใช่ขมำหน้าคว่ำแล้วตอนที่ขับรถอยู่อ่ะทุกคนต้องแวะข้างทางนะเพราะตาลาย เกิดจากไขมันนะคะเกิดจากไขมันสูงเกินไปทีนี้ของเคสของสามีพี่ไล เบาหนักหวาน300กว่าหนักหวาน300กว่าทุกคนพี่ไลก็เลยแบบว่าแล้วพี่ไลก็ไม่บังคับสามีด้วย ในที่สุดสามีอะค่ะก็กินเองกินสมุนไพรของพี่ไลเองกินสมุนไพรที่พี่ไลขายนะคะจากไม่เชื่อจากไม่อะไรเนาะกินตอนนี้ไปตรวจทุกคนมีค่าผลตรวจทุกอย่างครบนะคะไอ้ที่พูดมาเนี่ยมีเป็นคนเป็นๆแล้วเขารักษาด้วยแพทย์จริงๆแล้วเขามากินสมุนไพรร่วมด้วยทุกคนลองฟังนะเมื่อก่อนไม่ได้กินสมุนไพรร่วมด้วยมันอยู่ค่า300 300กว่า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 มาโดยตลอด คือนั่นไม่กินสมุนไพรร่วมด้วย แต่พอมากินสมุนไพรร่วมด้วยรักษาหมอด้วยกินสมุนไพรร่วมด้วยบวกกันกลายเป็นว่าเบาหวานลดอยู่ที่100นิดๆไม่ถึง125เพราะค่าที่เล้งที่เริ่มอะไรนะที่พี่ไลเล่าให้ฟังเนาะว่าเริ่มอะไรอะอยู่ที่125หรืออะไรเนี่ยถือว่าทุกคน ถ้าเล้งแบบว่าอันนี้คือต่ำแล้วนะคือพี่ไลบอกว่าเป็นค่าที่ดีมากนะคะเป็นค่าที่ดีมากคือเราก็ไม่เคยศึกษาเรื่องเบาหวานนะทุกคนเราก็เลยไม่รู้หรอกนะคะเพราะว่าบ้านครูจะไม่มีใครเป็นเบาหวาน อ่ะ ก็จะไม่รู้เห็นไหมครูก็ได้ความรู้จากพี่ไลมาบอกพวกคุณดูนะเมื่อวานนี้ผู้จัดการมาหาครู ผู้จัดการแบงค์หนึ่งมาหาครูมาเล่าให้ครูฟังว่าเรื่องแม่แม่เนี่ยก็เชื่อเรื่องหมอเหมือนกันเพราะว่าทุกคนแหละเราก็ต้องพึ่งพาหมอเนาะเราก็ป่วยก็ต้องหาหมอป่วยก็ต้องเอายามากินไม่หายก็ต้องเพิ่มยามันชินไปแล้วนะคะทีนี้นี่ไงพี่ไลนะคะ พี่ไลมีคนไปตามแหละดูออกนะคะนินทาผัวนิดนึงรีบมาเลยเนาะ นะคะรู้แหละว่าใครไปตามไอ้ปลาสามต่อนไปตามใช่ไหมนะคะ ทีนี้ทุกคน เนี่ยพี่ไลทุกคนเนี่ยพี่ไลนะคะ สามีเป็นหนักหวาน300กว่าตอนนี้ค่ะเหลือ100กว่านางก็ละลิกละลีดีใจอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้มาฟังเรื่องของผู้จัดการผู้จัดการนะคะมาเล่าให้ฟังว่าแม่ไม่เชื่อแล้วตัวเองอ่ะเป็นผู้จัดการอ่ะแล้วมาขาย สมุนไพรอย่างเงี้ยก็จะแบบนะนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนเชื่อไหมว่าสุดท้ายแล้วอ่ะจนแม่ต้องฉีดยาเข้ากับเข้าตรงสะดือใกล้ๆสะดืออ่ะฉีดยาแล้วเพิ่มโดสเพิ่มจนสุด เพิ่มจนสุดน่ะจนแม่ไม่ไหวทุกคนจนแม่ไม่ไหว จนในที่สุดอ่ะ ผู้จัดการอ่ะก็เลยต้องบอกแม่ว่าเชื่อหนูสักครั้งนึงเถอะแม่หนูขอร้องเชื่อหนูสักครั้งนึง แล้วกลายเป็นว่า เนาะแม่ก็เลยโอเคยอมเชื่อแล้วแม่ก็กินสมุนไพรที่ผู้จัดการส่งไปให้นะคะทุกคน เชื่อไหมว่ากลายเป็นว่าตอนนี้ เพิ่งไปตรวจมาหมาดๆร้อนๆแผ่นตรวจยังร้อนๆอยู่เลยค่ะทุกคน ค่าเบาหวานแม่อยู่ในเล้งปกติกรี๊ดไปค่ะทุกคน